ไม่ได้มาเล่นเกมมาเล่นแม่
แม่เสียงอะไรหน้าตอบเพื่อนลูกที่มาเที่ยวบ้านหนู เอาจริงดิทำไงอะ เป็นแม่ที่โตเพื่อนลูกเนี่ยนะ อยากจะมัดเลย
ไงคะเด็กๆ วันนี้แวะมาหาแม่ที่บ้านเหรอ แต่ว่าลูกแม่ไม่อยู่ออกไปซื้อของหนูนั่งรอก่อนแล้วกันนะ แล้ว กินอะไรมาหรือยังล่ะคะ อยาก จะ กินขนมไหม ว่าแต่ว่าหนูนี่น่ารักจังเลยนะ คุณพ่อคุณแม่ต้องเลี้ยงมาดีมากแน่ๆเลย ไม่ได้มาเล่นเกมมาเล่นแม่
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ไม่น่าไปอ่านเลย ขอโทษ ไม่น่าหันไปอ่านคอมเมนต์นั่นเพี้ยนเลย ไม่ได้แล้วอะรอต่อไม่ได้แล้วรอต่อไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วอะไม่ได้แล้ว รอต่อไม่ได้แล้วอะ นาทีน่ะรอต่อไม่ได้แล้วอะ แกไม่ได้อะ เขาทำต่อไม่ได้แล้ว
ไม่ได้มาเล่นเกมมาเล่นแม่